กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เหตุใดทางชาวเน็ตถึงลั่นคำนี้บอกว่า ญาติญาติเป็นอะไรนักหนา ไม่มีใครดึงใครให้สูงขึ้นเลย เขาเตือนก็คิดไม่ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ถึงสิ่งนี้แล้วก็แชร์โพสต์ของทางญาติทางแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง ทางเพจอีกี้ของแท้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้แชร์โพสต์ของทางเพจชีวิตและการเดินทางนั่นเองพี่น้อง ที่เพิ่นได้โพสต์ว่าการที่คุณไปตัดคลิปแค่เสี้ยววินาทีว่าแม่ผลักพี่ลิตะในขณะที่แม่แพรวก็อุ้มคนเล็กอยู่มาลงให้คนด่า ถ้าเป็นคนปกติเขาจะไม่ทำกันนะคะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละพี่น้อง แล้วก็มีภาพของทางคุณแพรวพราว แล้วก็ทางน้องนาริตะเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจชีวิตและการเดินทางเนาะพี่น้อง ก็เป็นในส่วนของทางอาคุณแพรวพราวนั่นล่ะพี่น้อง ก็ได้ออกมาโพสต์จวกถึงทางที่คนที่เอาตัดคลิปแค่เสี้ยววินาทีว่าทางแพรวพราวผลักน้องนาริตะเนี่ย ก็คือแปลว่าเอาไปลงให้คนด่า แล้วบอกว่าคนปกติเขาจะบ่เฮ็ดแบบนี้ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นทางเพจอีกี้ก็โพสต์ถึงเรื่องนี้ดังกล่าว แล้วก็แชร์โพสต์ของทางเพจชีวิตและการเดินทางทันทีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าคนปกติจะไม่พยายามยัดเยียดลูกสาวให้พ่อเลี้ยง ว่าซั่นว่า ปล ถ้าคนที่เขาตัดคลิปลง เพราะไปเตือนไม่ปกติ แม่ใหญ่ที่ยัดเยียดจัดแจงบังคับจิตใจ ลูกก็ไม่ปกติ ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องทางเพจเพิ่นก็ประมาณว่าคนปกตินี่สิบ่พยายามยัดเยียดลูกสาวให้พ่อเลี้ยง แล้วก็ถ้าคนที่เขาตัดคลิปไปลงแล้วก็เพราะว่าเขาต้องการเตือน แล้วว่าเขาบ่ปกติ แม่ใหญ่ที่ยัดเยียดจัดแจงบังคับลูกก็คือบ่ปกติคือกันล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้น FC ชาวเน็ตก็เข้ามาจวกถึงเรื่องดังกล่าว บอกว่าทางญาติๆของเธอแต่ละคนนี่คือแบบว่ามีแต่หนักๆทั้งนั้น ว่าซั่นว่า บ่มีผู้ใดบอกไผได้เลย มีแต่พอปานกัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า แต่ไม่รู้จักเตือนหลานตัวเอง ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็จวกทันทีว่าเป็นญาติๆกัน มันสิอิหยังนักหนา บ่มีผู้ใดเอาผู้ใดขึ้นได้เลยติ ว่าซั่นว่า คนที่เขามาเตือน เขาหวังดีก็มี ว่าซั่นว่าพี่น้อง คือบ่รับฟัง คือบ่เอาไปปรับปรุงแน่ มีแต่ออกมาฟาดกันแท้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC เพิ่นเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้กันบักหลายเลยล่ะพี่น้อง บางท่านก็ว่า หามีลูกสาวคือกัน ก็คือสิบ่เฮ็ดแบบนั้นเด็ดขาด ว่าซั่นว่า สามีใหม่ก็ต้องรู้จักวางตัวด้วย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิแคร์ลูกหลายกว่าแคร์ผัวใหม่ ถ้าเลิกกันก็คือคนอื่น ยังไงลูกก็คือลูกเรา ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แท็กนางอันหนึ่งมาอ่านเบิ่งแหน่ ว่าซั่นว่า หลงผัวคักขนาดจนลืมคำว่าลูกไปแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ฟาดเดือดเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเป็นแม่ที่ห่วยมาก ไม่ห่วงลูกสาวเลย แค่ผัวใหม่จะไปอินอะไรนักหนา ว่าซั่นว่า รักษาความรู้สึกลูกบ้าง ต่างกันกับเวลาที่น้องๆ ได้ไปอีกบ้าน เขาดูจอยมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง แววตาดูสดใสสมวัยเขา ส่วนผัวใหม่เลิกกันไปก็เป็นคนอื่น ความรู้สึกลูกขณะที่คุณอวยผัวใหม่ ยัดเยียดความรู้สึกแย่ๆ ให้เขา โดยที่เขาไม่ต้องการ เขาจะจดจำความรู้สึกเหล่านั้นไปตลอดชีวิต ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟซีเข้ามาฟาดเดือดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆ ก็บอกว่า การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ฝากไว้ให้คิด ว่าซั่นว่า หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคอมเมนต์พี่น้อง พูดถึงเรื่องนี้ บอกว่ามันไม่ปกติทั้งบ้าน ว่าซั่นว่า ทำไมไม่ยอมรับกันบ้างคุณยาย ตัวเองก็ปิดเพจไปสักพักคือกันเด้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า คนปกติดีๆ ที่ไหนเขาจะไม่พยายามยัดเยียดให้ลูกอยู่ใกล้คนใหม่หรอก ว่าซั่นว่า บอกว่าให้ลูกนี่ซึมซับเอง ให้ลูกนี่ตัดสินใจเอง ก็คือแบบว่าให้น้องๆ นี่ตัดสินใจเอง ไม่ต้องไปยัดเยียดประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ผัวใหม่ก็บ่ได้สนใจน้องๆ อยู่แล้ว อีแม่ก็ผลักลูกแบบบ่สนใจความรู้สึกลูกเลย ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่ไม่ปกติคือหลานเจ้านั่นละยาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะ หลายคนหลายคอมเมนต์ก็พูดถึงเรื่องดังกล่าวว่า ทั้งบ้านไม่มีใครเตือนใคร ว่าซั่นว่า ญาติๆ กะหนักคือกัน พอปานกัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง คิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เกิดดราม่าพูดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า